แลกใหม่พี่
พอกด Shadow Play อัดแล้ว frame rate ไม่ร่วงว่ะดีดีไปแล้วกู
ก็พี่เนี่ยนะ
อะไร
พลิงก็ดีพี่
ฮะ ไอ้ตาไอ้เคียว
โอ้
ไอ้เหี้ย
อ้าวเจ็ดเป็ดมาด่ากูทำไมเนี่ย
ที่ถูกจับอยู่ข้างใน
มึงมายืนตบมือทำพี่ มึงเป็นอะไรกันเนี่ย
พี่
อ๋อร่างกายรอ
พี่บาสเร็วแล้วพี่บาสภูมิใจซะพี่ตอนนี้เขาต่อแถวทำ quest แรกกันอยู่พี่
อ๋อใช่เหรอ
ใช่พี่ไอตรงบ้านนะพี่
ไอตรงบ้าน quest เวลหนึ่งอะใช่ไหม ตรงบ้าน quest เวลหนึ่ง
อุ้ยเฮียตกใจชิบหาย
มันเดินทะลุไปไม่ได้ไง
เฮ้ยอย่าเข้าไปใกล้ๆนะเว้ยตอน beta เข้ามาใกล้ๆเลือดไม่ลดนะเว้ยกูลองมาแล้วเว้ย
มึง spoil เลย ให้กูยิงก่อนก็ได้นะกูจะได้แบบโชว์ปืนกูบ้าง M16 นะบอย M4 ไม่ใช่ M16 เฮ้ยปืน
มันเขาใช้กัน
เสียงปืนแม่ง เจ๋งดีว่ะปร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 ะ ชิบหายยิงแล้วตัวเลขไม่ขึ้นแหลกไอ้เหี้ย30 เมกนะชิบหายแม่งทำกูเหมือน10 เมกเลย
พี่ต้องมาปล่อยของแล้วดังนั้น
ไอ้เหี้ย ด้านซ้ายพี่มันเป็นภาพบั๊กเว้ยเป็นท้องฟ้า
เป็ด
ไอ้เหี้ย เนี่ย
จบแล้วพี่
เป็นท้องฟ้าสีเจ็ดแปดแต่ข้างหน้ายังไงเหมือนเดิมชิบหาย
เฮ้ยข้างหน้ามี
อุ้ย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 โดนยิงโดนยิงโดนยิงเฮ้ยระวังระวังระวังเอ้ยอู้ข้างหน้า
ไม่มีความแม่นเลยอันนี้
เฮ้ยพี่ช่วยชีวิตเองว่ะ
อู้ตาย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 
เฮ้ยอู้อย่าตายนะเดี๋ยวพี่จะดูเอ้ยใครหิวให้กูวะสุดยอดนะ
พี่ support ข้างหลังพี่
เนี่ย
ยิงไปยิงไปผมล่อเป้าให้
โอเคแล้วไอ้เชี่ย
ไม่ล่อเป้าหรอกผมออกไปไม่ได้
มึงอะไรเนี่ย มึงเป็นเพราะตัวเกมหรือเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยกูมองท้องฟ้าไอ้เหี้ย
ชิดเป็ดเอ้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ย
กูก็ไม่รู้มันเป็นบั๊กหรือเปล่าไม่รู้นะ
ผมว่าบั๊กแหละพี่อันนี้มันอยู่ใน stadium นะพี่
เนี่ย
ปกติพี่โอ้เป็นกับคอมพี่บาสแล้วพี่ซื้อมาเท่าไหร่นะ
มานี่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 
3,200
มานี่มานี่มานี่
จะมีกล่องอยู่
เนี่ย
มาเอามาเอามาเอา
เนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยเฮ้ยพี่บาสตกหลุม
บุบบักไอ้เหี้ย
พี่บ้านไปไหนอ่ะ
พี่บาสพี่
พี่บ้านหายไปไหนแล้ว
บาส ว้าเหรอพี่เฮ้ยพี่ซื้อโปรมาเท่าไหร่ถาม
เฮ้ย เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย พี่บาสซื้อโปรมาเท่าไหร่พี่
เอาหลุดเลยไอ้เหี้ย เอา ไอ้เชี่ยพอโหลดเกมครั้งที่ 82% ไอ้เจ็ดเป็ด